เพิ่นอยู่ต้นนี้ได้นี่นะพวกน่ะ บอกเพิ่นเพิ่นบ่ไป สบายดีลุงบอย
อ้าวสบายดี
เนี่ยเพิ่นอยู่นี่
ปะปะ
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
ปะ
ปะเอาไง
ออกมาย่างออกมาย่างออกมาตามหากลงรถมายังบ่ทันเข้าไป ก็เลยย่างออกมาตาม สำบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่าน เป็นจั่งใดไฟไหม้ แคน
สอง
แคนน้อย
น้องที่เพิ่นนอน
แคนมาพี่
ไปหาลุงลูกละ สบายดีลุงปะ
เบิด ไปเบิดเลย
เอากิ่งออก ปุ๊บไปนอนอยู่โฮมปุ๊บ
อิหยังนี่
สบายดีป่าลุง
อิหยังนี่ ฮู้จักบ่น้องแคน
ไข่
ฮะ
นี่นี่มาเอาไข่นี่ลุงซื้อไข่มาให้นี่
มาพี่มาพี่มานั่งพี่
มานั่งพี่ลูก น้องแคน
มานั่งพี่มานั่งพี่
กินข้าวกับหยังมื้อนี้นะ
แกงหน่อไม้เจโบเพิ่นให้ว่านนี่กับปลาทูลุงนั่นแหละ
อืม เบอร์ยังบ่ไข่นี่บ่
เบอร์ 2
ขึ้นลูกละ
แกะดูค่ะ
แม่นบ่ลุง เบอร์ 3 บ่
อืม
เบอร์ 3 เด้ไปเลย
ตะเอ
สบายดีลูก นั่งนั่งกับแม่
สบายดีเกาะ
เป็นจั่งใดได้น้ำในฟืนไฟ สว่าง
ป้าลุงรถ
หืม
คนเนาะ ที่ว่าผู้ข้าก็ได้ไฟใหม่เนาะ เมื่อวานนี้ลุงบอยได้
น้ำคือแดง
ความคิดเห็นได้มาช่วยเหลือลูกหลาน
แดงเกิดประเภทนี้น้ำแดงคือ
บ่มันคุ้งบ่ได้บ่มันลงคุ้งคุ้งโพด
ย่าน
มีทั้งก้อนขี้ดินมีหยังขึ้นมาก็บ่ไงบ่ไง
เออ
ใช่ก็บ่ได้เพราะว่าน้ำแดงแห้ง
เดี๋ยวไปเลยครับ
ถามมึงเด้อ
ดึงขึ้นมา
ถามเบิ่ง
เพราะว่ามันลงดิน่ะ มันยับลง
ได้
ถามเบิ่งว่ามันลงโพดบ่ถามเบิ่งช่างนะว่า
ได้ได้
ลงโพดบ่
ได้ได้
เพราะว่าน้ำมันขุ่นไว้นี่มันใช้บ่ได้
ผู้ข้าก็ดีมุกดีใจหลายๆเนาะที่ว่าลุงบอยได้มาสร้างให้
ได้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 
แล้วก็ ทางทีมงานลุงบอย ก็เป็น มีรอยยิ้มขึ้นมา ดีมุกดีใจหลายๆผู้ข้าก็
แม่
ภูมิใจว่านี่ก็จนเว้าบ่ออกพุ่นแหละผู้
บ่แม่นนอนบ่หลับพู้นบ่จัก
โดย
ไอ้แคม
จนนอนบ่หลับพุ่นแหละ
ไอ้แคมให้ตื่นแต่เช้าเมื่อเช้า
ตื่นแต่ 3 โมงเมื่อคืนนี้
โธ่
ว่า
ผู้ข้าก็
เพิ่นได้วิทยุใหม่ไอ้แคม
ได้วิทยุใหม่แน่ลุงบอย
บ่ป้าเลยเอานอนนำเมื่อ
ได้พัง
ที่
คืน
เยอะ
ว่าได้
เลย
ซื้อมาฝากหลาน
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุขุสุคนเด้อ
แล้วก็ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุขุสุคนเนาะ
หั้นแหละขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญ
สร้างครอบครัวให้
ที่ได้
ที่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญที่
ลูกหลานใหม่
มาสร้าง
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือเบิดทุกคนนั่นแหละ
ครอบครัว
แม
เลย่
โดย
ขอให้สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุขุสุคน
โดย
เด้อ
ที่มาช่วยเหลือลูกหลานในครอบครัวเบิดทุกสิ่งทุกอย่างลูกหลานก็
แกะออกเสือกฟางน่ะ
บ่มีหยังตอบบุญแทนคุณมีแต่ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกผู้ทุกคนให้สุขภาพเข้มแข็ง
<coughs>
ให้อยู่ดีมีแฮงให้อายุมั่นขวัญยืน
บ่มีเบอร์บ่
แล้วก็มื้อนี้ก็ลุงบอยเพิ่นได้ซื้อไข่มาฝากเนาะ ผู้ข้าก็ดีมุกดีใจหลายๆที่ว่าได้พื้นไผ่ ใหม่มาอีกแล้วแล้วก็น้ำผู้ขาก็
เจ้าสิเฮ็ดหยังเฮ็ดแนวใดสิกินบัด
บ่ได้สูบบาดนี้แล้วก็เพิ่นใส่
แม่
เจ้าสิเฮ็ด
บัดห้องน้ำแล้วน่ะซื้อสายยางแหละเอาต่อห้องมาห้องน้ำ
โดย
แม่
และเพิ่นก็
เปิดเอาแล้วก็ไล่ออก
เปิดเอาผู้ขาก็ได้สบายดีขึ้น
ถามช่างก่อน
ได้
ผู้ขาก็ดีมุกดีใจ
เพราะว่าน้ำมันขุ่นเดะ
ได้ได้
หลายๆขอขอบพระคุณหลายๆเด้อที่ว่า ได้มาช่วยเหลือในครอบครัวผู้ขาแล้วก็ลุงบอย แล้วก็พร้อมทีมงานลุงบอยที่ออกความคิดเห็นได้มาช่วย
จักหน่อย วะ จักหน่อย
อุปถัมภ์นำชู
มีน้ำแล้วก็ไว้พอได้ปลูกหมากถั่วหมากแตงปลูกหมากพริกขายยามแล้ง
ให้หลาน โดย
แม่
แม่
ผู้ขาตัดกกขาแล้วผู้ขาก็สิได้ปลูกหมากแตง
ตัดกกข้าวแล้ว
แล้วก็ปลูกหมากถั่ว
อืม
อืม
หมาก
อืม
พวกหยาแล้วเนาะ
โม่พวกผักพวกหญ้าและ
ส่งตลาด
แม่
โดย
แม่
พอได้เข้าไปส่งตลาด
เด้รถก็มีแหละ
อืม
รถก็มี
รถก็มีแล้วผู้ขาก็ดีมกดีใจหลายๆเอาเด้อบัดนี้ผู้ขา
ส่งให้ตลาดเพิ่น
นะ
ขอขอบพระคุณ
ได้ยัง
ที่ว่าหลวงตา
แกงหน่อไม้ไหล
โอ้ย
และก็เบิดสุขุสุคนทั้ง
ทางนี้ก็หาก็กินไป
กินอย่างแกงหน่อไม้ไหลนะ
อืม
พ่อแม่ที่ว่าใจดีได้มาช่วยเหลือ
สบายดีพี่น้องคือว่ากินไวเลยอ้าถูกเซ็ตสองลาย
ตามสาธุ ขอให้อยู่ดีมีแห้งให้อายุมั่นยืนมั่นยืนเด้
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อ ให้หมู่เจ้าร่ำหมู่เจ้ารวยปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ
สาธุ
เงินหลังให้ไหลเทมา
เงินคำก็หลั่งไหลเทมาหาหมู่เจ้าเด้อเอาสาธุให้โชคให้หมาน
เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งก่อน
เบิ่งหยัง
อือ ฮอดบ่ได้สากบ่
เป็น
ไส
ปกติถ้าเฮาบ่สากแล้วเฮา
เอาออก
ปลดออกไว้ปลดเอาไว้แบบนี้
เออ ตัวใหญ่
เลยแม่น
ตัวน้อยนี่
ถ้า
อะไรมันคือบ่มีอันนี้ซะ มันไปไส
เดี๋ยวนะ
หวาดเสียวเดะ
อ๋อตัวนี้นะบ่เป็นหยังเขาเจ้าเด้นี่ตัวเขาเจ้าเอาออก เขาเจ้าเอาออกไว้บ่เป็นหยังเขาเจ้าว่าแต่นี่เสียบตัวนี้ใส่ก็ได้ แต่ว่าตัวนี้เขาเจ้าบ่ให้ถอด
<coughs>
ติดไว้ตลอดกาล
เออ
ตัวนี้หาสิสากแบตตัวนี้แบตหลุดแล้วเหลือ2ขีดตัวนี้
อืม
นะเลยคีบเข้าไป แล้วเพิ่นสิสากแบตเขาเลยตัวนี้เด้เป็น3ขีดแล้วตัวนี้ก็รอให้ แบตเพิ่นขึ้นอีก
เออ บัดฮอด4ขีดมันเต็มเนาะ
โดยแม่นฮอด4ขีดแล้วมันเต็มแต่ว่าตอนเราสากแบตเนี่ยบ่ให้เปิดน้ำ
เดี๋ยวบัดเราอยากสากอันสากโทรศัพท์ได้เฮ็ดแนวใด
สายโทรศัพท์เนี่ยเราก็ถอดสายสากเสียบเข้ามาแต่ว่ามันมีอีกมอเตอร์หนึ่งที่ก็คีบคือกัน แต่ว่ามี
มีปลั๊ก
รูปลั๊กเสียบ แต่ว่า
อืม
มันตัวนั้นมีปัญหาแล้วเขาจะส่งคืนบริษัทแล้วเขาจะเอากลับมา
อืมอันนี้ สากได้แต่สาย USB
โดยสากได้แต่สาย USB แบบเสียบเข้านี่ก็สากได้เลยโทรศัพท์ ดอกไผ่
น่าใช่ดอกไฟเขาเจ้านะ
ได้ ในร้านเปิด
อันนี้
แม่น
มันหุ่งอยู่
แม่น
เออ
เหมือนมันไหม้เข้าไปเลย
หุ่งแห้งเติบ
ซิมเปิลน้ำดู
สิเปิดน้ำเขาต้องถอดซะก่อนตัวนี้
เออแน่นอนติ
แม่นแหละเพราะว่าเขาเจ้าบ่ให้ใส่พร้อมกัน
ไปแล้วไปเบิ่งดูน้ำนะมัน แดงคือวายบ่
เปิดแล้ว เด้ไปใส่ซะ
นัด
ใช่แล้ว
นัดพบ
มันไม่ขี้เหงื่อ
มันคุ้งตาเอ้ยลุงว่ะ เห็นเขาถ่างลงมือว่านนี่นะ ถ่างลงจนคุ้ง
แม่ลูกนะมันแดง
<coughs> ไหนคือบาทแดงบาทนี่ ถามเขาเบิ่งใหม่เด้อ
ได้
ถามสั่งใหม่
ได้
ก็โอเคพี่น้องเอ้ย
ดู
น้ำแห้งอะไร แค่น้ำแห้งอะไรนี่
ฮะ
จวด
ว่ายไฟมันแห้งมันก็แห้งอะเนาะ
น้ำแห้งอะไร น้ำสับตัว
ป้าตัวสร้างอัน สร้างห้องน้ำพวกนี้คือไวใช่บ่ อันหน้าไม้นะ
โอ้ย
นั่นแหละไม้กะลุง
หลายปานใดไม้นะ
จักผู้ข้าก็บ่ฮู้นำป้าบัวไล สาวบัวไล
โอ้เป็นตาสิฮ้อนเนาะห้องน้ำหั้นนะ
โดย
แคนมาพี่ มาพี่ย่างมาพี่ ไปอยู่ปากซอง
ไป
อะ <laughs> มาชวนมือเฮือนเพิ่นบ่เมือ ชวนไปปากซองเพิ่นจะไปโอ้ย เออมันบ่ได้สาดเอามันเป็นแบบนี้เนาะ9 วัตต์ 9.2 วัตต์
บังสัญญาณแหละยิบเอ้ย
ฮะ
ของน้ำบังสัญญาณแหละ
9 วัตต์ มันเป็นอะไรตะ
ก็อยากแดงอยู่ลุง
หักมันแดงเนาะ
เลย เดี๋ยวแกเพิ่นมาแก้ไขให้ยันได้มันลงโพด
อ๋อ มันลงโพด
ดึงได้ขึ้นมา
เอาลงไปจากเซนเอ้ยเอาลงไปจากอันนั้น
อันเส้นท่อน่ะ4 เซน ซ้ำกับอันนี้
มัน มันเสร็จแล้วจากแมทวะ
เส้นละ จักเมตรเนาะ4 เมตร
โอ้
เส้นละ4 เมตร
เอาลงไปหาผู้
สี่
ซาว
ลง4 เซน
ซาวเมตร
46
ฮะ44
เออ
เออ
4 เซนเอาลง เชื่อมกันกับตัวเก่าตัวเก่ากับ4 เซนคือกัน
ตัวนั้นบ่
แล้วมันสิลงไปโพด แล้วน้ำมันอาจสีแดง
แม่นนั่นแหละ
แล้วสิให้สร้างขึ้นมาดึงขึ้นให้
อ่ะสาดรถ
หกนะ
ขึ้นมาเบิ่งนะแม่อันสะแหละ พอลูกหกนะ
ดู
อืม
สัตว์เอาหนี
แม่น ถ้าแบตมันรุดนี่แหละให้สากเลยจริง
โดย
ให้สากกับนี่แหละเขาก็เอาตัวนี้คีบเข้าไปเลย
อืม
โดย
ในเวลาที่เราบ่ได้ใส่อย่างอื่นนั่น
แม่นแล้วบ่ให้ใช้อย่างอื่นคันเปิดออกไฟก็เปิดได้แต่ว่าบ่ให้เปิดได้
โดย
และถ้าเบิ่งแบตนี่แหละคันมันเต็มคักแล้วก็จังถอดมันนี่มาไว้นี่
อืม
โดย
แล้วก็จังเปิดน้ำได้ บ่ให้ใช้ควบคู่กันนะ บ่ให้สากแล้วก็ไปเปิดนั่นบ่เขาเจ้าว่า
เพราะว่าไฟนะมันสิเข้ามาในหม้อนี่ไฟจากแผ่นนั้นโซลาร์เซลล์น่ะมันสิเข้าในหม้อ
แล้วมันสิกินไฟสดแหละเขาเจ้ายันได้พังไว้เขาเจ้า
อืม
โดย
เลยให้ต้องตามกฎระเบียบ
อืมอืมอืม
โดย
แต่ว่า
ใส่ตามวิธีการ
อยู่ตอนนี้ถ้ามันเต็มก็จังคีบออกมาไว้นี่
เออ เดี๋ยวมันก็เต็มดอก
เลย
แดดแห้งปะนี่
แม่น ตอนนี้ก็ ขีดแล้ว
ไป
นะ
เดินทาง
นะ
ไปเวียกเราต่อ
สวัสดีป้าลุง วัตถุทุกคนทั้งลุงบอยพร้อมเนาะ
นะ
ที่ว่าผู้ขาก็ได้ไพ่ใหม่
เสือจะไปยัง
หากหุ่งอยู่บ่นี่นะหุ่งอยู่
หุ่งลุงสำไพ่ผ้า
ยัง
เออกว่าดอกนั่นบ่กว่าดอกนั่น
โดย กว่า เป็นยังลูก
เออ
โดย
กว่า
หุ่งกว่า แล้วก็
<laughs>
แมงไหม้ก็มาหลายเมื่อคืน
ซ้ำไพ่ผ้า
แม่น
จนครบ
ถ้ามีเงินจะหาพัดลม
อืม
โดย
ใช่ต่อ
เด็กๆเพิ่นก็พื้นชื่นชมเมื่อคืนนี่เนาะเพิ่นก็นอน
ถ้า
ให้เสี่ยวอันนั้นให้เสี่ยวอัน
ดึกแน่
บ่อนมันรั่วนะในหลังคานะให้เสี่ยวแปลงให้เด้อ
โดย โดยโดย
เอาสกอตดำ
พวมเสี่ยวมาเฮ็ดห้องน้ำนะ
สกอตดำหาติดบ่อยู่ต้องได้ใช้อันผ้าเต็บ
โดย
อืม
ผ้าของเพิ่นเพราะว่าอันนี้มากมาแต่ไสนี่
โดย
มาแต่ในบ้าน
มั่ง มาแต่ในบ้านค่ะ
อืมอืม อืมนั่นแหละ
เป็นสังกะสีเก่าเนาะ
มันรั่วแต่สองบ่อนนั่นแหละบ่อนนี้
โดยเพราะว่า
กับบ่อนนี้สองห้องมัน เลยนอนบ่ได้
บ่อนนี้เป็นบ่อนที่เพิ่นเคยตอกเหล็กตะปูเป็นปอก
โดย
อืม
ก็เลยน้ำมันสิซึมลงมาย่อยลงมาเลย
โดย ผู้ขาก็เลยเอา ขี้ซี่แล้วก็ขี้ตบ
มันขึ้นไปได้อยู่ จื่อเอาว่ามันรั่วบ่อนใดบัดฝนตกมานะแล้วก็ขึ้นไปจอด
โดย
เรื่องยังว่าเสือแต่มันเปื้อน
เด้นี่ แนมเ
เด้มังมี
มันสิบ่
บิ่งตอนนี้แล้วมันโล่ง
มังมีก็บังมี
ป๊าดโตแก๊สลัง มีของใส่เบิดแล้วบ่นี่
เป็นระเบียบเลย
โดย
นี่
ก็
โอ้
เพิ่นจัดไว้ให้แล้ว
โอ้
โอ้
หมอลำพ่อ
ของไผของมัน
หมอลำ
โทรศัพท์
เออของหมอมาไว้ในนี้
เลย
โดย
บ่มีฮอดเงินเงินในแค้นบ่นี่
โดย
ด้านนี้เอาไปฉจนบดเนา
<laughs>
เอาไปชื่อเล็กลวดลูก
ไปซื้อเล็กลูกแล้วก็ไปซื้อน้ำ
บ่ฮู้ว่าตั้งมุงอะไร
เอาเงินลุงบอยเอาใหายแล้วก็มาเตือนแล้วก็ไปซื้อเล็กตะปูแน่
ขอนำ
โหนางงามนอน
เด็กๆ
นอนมันก็สิร้อนแหน่พี่น้องเอ้ยทางลุ่มตอนนี้นะ มันขึ้นได้อยู่หลังคานะเพราะว่าแล้วก็ขึ้นไปแปลงเอา
โอ้
ขึ้นไปแปลง
ตั้งได้ งานร้อย
สร้างเท่านั้นแล้วมื้อนี้ได้เนาะห้องน้ำนะ เอ้า
เรียกความร้อย
หึ หึว่าซั่นโอ๊ย
ตั้ง